สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาล ตอนนี้เวลาประมาณตีห้านิดๆ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปฝึกงานกัน
เปิดคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับ ชื่อพีนะครับ อยู่ปีสี่ เอกจิตมธนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงที่ถ่ายไว้เนี่ยก็เป็นช่วงของการฝึกงานในช่วงปีสี่เทอมหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งพีเนี่ยเลือกไปฝึกงานที่โรงพยาบาลราชวิถีนั่นเอง ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะจ๊ะ จะลืมอะไรก็ได้ แต่ จะลืมแมสไม่ได้ทุกคน ไม่มีใครตื่นเลยทุกคน เวลานี้คือใต้หอเงียบมาก just only me นะจ๊ะ ก็คือสายแล้วหรือยังยังหรอก แต่คือรีบมาก เดี๋ยวขอตัวขับรถไปท่ารถตู้ก่อนนะทุกคน อ่า ตอนนี้ถึงท่ารถตู้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถตู้ไปอนุกันก่อนนะจ๊ะ อนุครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้กันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่อนุจ้า สำหรับการฝึกงานที่ราชวิถีนะครับ ก็เข้างานตอนแปดโมงเช้าแล้วก็เลิกงานตอนสี่โมงเย็นเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ที่ต้องออกเช้ามากๆเลยเนี่ยก็เพราะว่าจากฝั่งรังสิตกว่าจะไปถึงอนุเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลย และถ้าออกสายกว่านี้เนี่ยอาจจะรถติดมากๆเลยนะครับ
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ฉันเป็นนักจิต วันนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับนักจิตที่สวยที่สุดในประเทศนี้ค่ะ
อ๋องงเหรอ แต่งหน้าเต็มก็อยู่มออีกอ่ะ
แล้วใส่แมส
จริง
inner มันต้องมาจากข้างใน
นะ
ไหนเราต้องไปทางไหนต่อ ไปค่ะจะไม่ได้กินข้าวเลย เออไม่เป็นไรหรอก พี่สุนัทก่อนแปดโมงใช่ปะ เดี๋ยวหาที่ เออเดี๋ยวหาที่นั่งกินก่อนก็ได้ ได้เหรอ อ๋อมันคืออยู่เซเว่นนี้เหรอตอนแรกที่มึงบอก นี่เหรอเซเว่นจังอะ ก็คือเล็กจริง เล็กกุก ได้เลยค่ะ ทุกวัน อ่า กินตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย
เมื่อกี้นี้ออมบอกว่าอะไรนะ ถ้ามาถึงแล้วจะทำไมนะใช่ไหม
สวัสดีค่ะเรามาถึงแล้ววันนี้มาเร็วมาก
อืมสรุป
แต่ละคน
มึง แผนกยังไม่เปิดเลย งง
เราน่าจะตื่นเต้นกันเกินไป
จริงมึง เออนักจิตสุดแซ่บอะเนาะ
สำหรับวันแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่นอกจากนั่งพูดคุยแล้วก็อ่านหนังสือนิดหน่อยนะครับ แล้วพี่ซุปเนี่ยก็พาไปเดินดูตึกที่ใช้ฝึกงานเนาะ ส่วนของราชวิถีเนี่ยจะมีงานสองส่วนก็คือจิตเวชแล้วก็ยาเสพติดนั่นเองครับ
จบกันไปแล้วสำหรับวันแรกของเรา
Day one ค่ะทุกคนผ่านไปได้ด้วยดี
รอดตายแล้ว
ตอนแรกดิฉันเครียดมากว่าจะแบบไปไม่รอดแต่ว่ารอดค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงจ้าก็คือวันนี้นั่งอ่านหนังสือนั่งคุยนั่ง discuss อย่างเดียวเหรอ
จริง แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้
หลังจากนี้รู้เรื่องเลย
เออ เกียมตัวร้องให้
ไปแล้วจ้าทุกคนจบแล้ว
บ๊ายบาย